ความหล่อสูสีธนาธรความสามารถไม่ด้อยกว่าพิธา ณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิครับ หัวหน้าพรรคประชาชนหัวหน้าพรรคของพวกเรา วันนี้เดินทางมาให้กำลังใจพี่นิรันดร์ครับ
តណា
ที่จังหวัดสงขลาครับ
ពីចានោះពុកលើណាយូខាងក្លុំ
ยังมียังมี
ខាងក្លុំក្លុំ
อีกอีกอีกหนึ่งพวงครับหัวหน้า หนึ่งพวงครับ
สวัสดีครับขอเสียงชาวหาดใหญ่หน่อยเร็ว ขอเสียงพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดสงขลาหน่อยครับ เสียงดีอย่างนี้สงสัยวันนี้ผมตกเครื่องแล้ว ไม่ได้ออกไปจากตรงนี้แน่ๆเลย พ่อแม่พี่น้องครับ อ้าวกลับตกเครื่องไม่เป็นไรกลับรถไฟยังได้
វា បានតិច
<laughs> พ่อแม่พี่น้องครับ
គេឲ្យរួយ អីមិន រួចអី
ผมต้องขอบคุณพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดสงขลา
អីរួយណា
จากก้นบึ้งของหัวใจ ที่การเลือกตั้งปีหกหกที่ผ่านมา
លក់ដល់
พ่อแม่พี่น้องกาให้กับพรรคก้าวไกลมาเป็นอันดับหนึ่งถึง
ត្រីផង ខ្ញុំគីឡូ មួយរយ
สองแสนหกหมื่น กว่าคะแนน
ប៉ុណ្ណឹងចឹងមួយគីឡូមួយរយ
พ่อแม่พี่น้องครับ ผมรู้ว่าทำไมบัตรบัญชีรายชื่อเป็นอันดับหนึ่งเพราะอย่างที่พี่ต๋อมพูดเมื่อกี้
อืม อืม
เพราะพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดสงขลา
นวมได้
อยากได้การเมืองพันธุ์ใหม่
นวม เอาไป
การเมืองที่ดีกว่า
กูได้
เพียงแต่พวกเราเวลารักใครรักจริง บัตรอีกหนึ่งใบการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาก็เลยแอบแบ่งไปให้เขาบ้างเพราะเรารักใครรักจริง แต่ครั้งนี้เมื่อกี้ตกหลุมรัก
ยาแต้ม ไหม
นิรันดร์จินดานาคแล้วใช่ไม่ใช่ เพราะฉะนั้นครั้งนี้กาให้กับพรรคประชาชนกี่ใบ โอ้ชื่นใจจริงๆพ่อแม่พี่น้องครับ
ទៅ ស្អែក ងយផុយ
ผมกลับมาที่หาดใหญ่ กลับมาที่สงขลา ทำหน้าที่ในฐานะตัวแทนพรรค ทำหน้าที่ในฐานะผู้แทนราษฎรนับครั้งหลักๆครั้งนี้ครั้งที่สาม ก่อนหน้านั้นครั้งแรก ที่มาทำหน้าที่อย่างจริงจัง ยังไม่ได้เป็นหัวหน้าพรรค มาร่วมวิเคราะห์งบประมาณท้องถิ่น กับทีมงานของจังหวัดสงขลา ครั้งที่สองเป็นหัวหน้าพรรคแล้ว มาเรื่องปัญหาน้ำท่วมภาคใต้ เมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา ตั้งใจจะลงไปที่สามจังหวัดแต่ทางขาดก็เลยอยู่ที่อำเภอจะนะ ครั้งนี้ครั้งที่สามได้มาทำหน้าที่หัวหน้าพรรคบนเวทีปราศัยแห่งนี้ รู้สึกผูกพันและยินดีที่ได้พบพ่อแม่พี่น้องทุกท่านอีกครั้งครับ พ่อแม่พี่น้องครับวันนี้ผมมาส่งต่อความมั่นใจ ว่าพี่นิรันดร์จินดานาค พร้อมกับทีมงาน พร้อมแล้วที่จะบริหารอบจ.จังหวัดสงขลา ที่ผมกล้ายืนยันแบบนี้ที่ผมบอกว่าครั้งนี้พ่อแม่พี่น้องกาให้กับพรรคประชาชนสองใบแน่นอน เพราะพี่นิรันดร์พี่ชายของผมคนนี้ครับ เขามีจุดยืนที่มั่นคง พูดคำไหนคำนั้น ทำแบบไหนไม่เคยเปลี่ยน พ่อแม่พี่น้องครับพี่นิรันดร์คือหนึ่งคนที่อยู่กับพวกเรามาตั้งแต่สมัยอนาคตใหม่ กรีดเลือดออกมาคือสีประชาชน กรีดเลือดออกมาคือสีส้ม นี่คือหัวใจของพี่นิรันดร์ที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลง สมัยเรียนมัธยมครับก็เรียนที่มหาวชิราวุธจังหวัดสงขลา ปริญญาตรีจบที่รั้วจุฬาลงกรณ์ลงกรณ์มหาวิทยาลัยคณะครุศาสตร์ เป็นพี่ชายของผมครับ น้ำใจน้องพี่สีชมพูเหมือนกัน จบออกไปพี่นิรันดร์มีประสบการณ์ทำงานการเมือง
ខ្ញុំជិះ មកទៀត ខ្ញុំ ក្លៀន មកទឹកមើល
ยังไม่ได้มีประสบการณ์ทำงานการเมือง
បើបើ លោកក៏គ្នា មើលអស់
ไปทำในภาคเอกชนและก็ราชการก็คือไปเป็นสจ๊วต
លោកក៏ មើលអស់មង ក៏មើលអស់ ក៏ មេឃ មើលអស់
และก็ไปเป็น รับราชการครู
បាត់បី ដៃទៀតអឺ
มีประสบการณ์ที่รู้ทั้งโลกนอกราชการและโลกในราชการครับ
តែកំពុងពីរ ដែរដែរអូយមិនតំចាំពលលុយឯង
และเป็นคนที่
ស្អុយ ស្អុយ
ดูแลคนในใส่ใจคนนอก
ដល់ពេល ដល់ទៅពេលយកមក ដាក់ ហាងភ្លើង
ที่ผมบอกว่าดูแลคนในเพราะว่า
នេះប៉ិនដបនេះ ដែរ
ตอนที่เขาทำหน้าที่เป็นครูเขาก็ดูแลลูกหลานให้กับพ่อแม่พี่น้องผู้ปกครองคนอื่นเห็นลูกหลานของคนอื่นเป็นคนในครอบครัวแบบเดียวกับเขา
មើលទៅ ទូច មើលទៅណា អាស្រ័យ តែទៅ ស្អុយបាត់ហើយ ស្ដាយមក ទៅពីរ នាក់វិញធ្វើការបានព្រឹក
ตอนที่เขา ไปทำหน้าที่เป็นสจ๊วต
យក ពូភ្លើងទៅឲ្យ
ทำงานบริการก็ทำงานใส่ใจ
ម៉ោង បួន
take care คนนอก คุณสมบัติแบบนี้แหละครับพ่อแม่พี่น้องที่จำเป็นเป็นอย่างยิ่ง
តែមិន ទេ ឡងដែរ
ที่จะต้องเข้ามาบริหารจังหวัดสงขลาในวันนี้ เพราะเรามีปัญหาหลายๆอย่าง ที่พวกเรามองเห็นพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดสงขลาเป็นคนในครอบครัว
ខ្ញុំ ដូចជាធំ ធំ ប្រាំពីរ នាក់ ខ្ញុំចាប់ មួយថ្ងៃ
ของพวกเรา
មិនក្រោមប្រាំ ប្រាំមួយមកព្រឹកមិន ក្រោមប្រាំ ប្រាំមួយ គីឡូ
แต่เราก็ยังต้องพึ่งพิงเศรษฐกิจการท่องเที่ยว ที่ก็ต้องใส่ใจคนนอกเช่นเดียวกัน
មួយគីឡូ មួយរយ ពេលទៀត ចាប់ទៅហ្នឹងក៏បាន
พ่อแม่พี่น้องครับ
គីឡូមួយរយ គីឡូមួយរយ
จังหวัดสงขลาของพวกเรายังมีปัญหาอีกหลายๆด้านที่รอรับการแก้ไข งบประมาณต่อจากนี้เมื่อกี้พ่อแม่พี่น้องต่อพี่ไหมไปแล้วทวนให้ผมฟังอีกทีปลายปากกาของทุกท่านวันเสาร์หน้านี้มีมูลค่า โอ้โหมาครบทุกตัวเลขเลยแจ๋วจริงๆ หกพัน กว่าล้านบาทนี้คืองบประมาณที่ใช้ในการปลดล็อกโซ่ตรวน ปากท้องปลดล็อกโซ่ตรวนคุณดูไปที่ลูกหลานของพวกเราคนในครอบครัว
ខ្ញុំលើ វ៉ាន់ដាក់ អស់ហើយ ឃើញតែ លើដាក់
ในจังหวัดสงขลาสงขลา พ่อแม่พี่น้องครับ จังหวัดสงขลาเรามีอัตราของเด็กที่มีภาวะผอมแห้ง สูงถึง ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ไม่น้อยนะครับ เรายังมีเด็กการศึกษาไม่ได้รับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ถัดจากเด็กเยาวชน เรายังมีปัญหาในเรื่องของผู้ป่วยล้นโรงพยาบาล สัดส่วนจำนวนประชากรที่เป็นผู้ป่วยในโรงพยาบาลสูงหมายถึงค่าสถิติไม่ดีครับอยู่ที่อันดับห้าสิบกว่าของประเทศ นี่คือปัญหาในจังหวัดสงขลาที่รอพวกเราเข้าไปแก้ไขครับพ่อแม่พี่น้องพร้อมกับคลินิกทันต
អញ
ហ៎
กรรม
ទេទេចូលទេ ទេតែ មួយទៀត
มีนโยบายเยอะแยะเต็มไปหมดครับ
កូន ក៏ដាក់ ធ្វើធំបាញ់ត
ที่วันนี้จริงๆผมเตรียมมาเล่าแต่ดูจากเวลาชูป้ายเมื่อกี้เดี๋ยวเล่าแล้วเดี๋ยว
អាពូ ទៅទូ ដាក់កន្លែងអង្គុយលេង តែ ណានោះមួយទៀត
ต้องนั่งรถไฟกลับกรุงเทพจริงๆ
មួយ ទៀតធំហើយ ใส่ ស្ងៀម
พูดถึงเรื่องเศรษฐกิจปากท้องแล้วกัน
គេកូន គេធ្វើ
ตัดข้ามไปที่เศรษฐกิจปากท้องครับพ่อแม่พี่น้อง
ណូ
អានេះ
เรายังมีนโยบายในการทำ
អត់ធំណា
អានេះ អាយ៉ា
สิบสองเดือน สิบสอง เทศกาลไม่ว่าจะ
អានេះអប
high season จะ
ទេ អប
low season มีนักท่องเที่ยวทั่วถึงตลอดปี
និយាយ ធ្វើដែរនោះ វាចេះដែរ នោះវាមិនមកធ្វើមកធ្វើ មកឲ្យវិញ មួយថ្ងៃ
เรามีแผนที่จะทำ one day trip ครับ
ប្រាំ រយ ប្រាំរយ យកលុយ ដែរវាតែ
รับนักท่องเที่ยวจากประเทศ
ហ្នឹង
ធ្វើម៉ោង ប្រាំបួនម៉ោងដប់វា មក
เพื่อนบ้าน มาเที่ยวในจังหวัดสงขลาให้ทั่วถึงพร้อมกับระบบขนส่งสาธารณะที่ปลอดภัยและดีเพียงพอ
ធ្វើ តែតា នេះ តានេះ ធ្វើ ណាមតែ ហ្នឹងវាដាក់ តែយ៉ាវ
គឺយ៉ាងហ្នឹង
ម៉ោងប្រាំបួនម៉ោងដប់វាមកធ្វើ ដើរវាទៅធ្វើណា
ធ្វើ
คุณพี่ตรงนี้บอกว่านี่แหละสิ่ง
ធ្វើ ផ្លែរួច
ទៅបា ទៅទៅ ធ្វើវាធ្វើធ្វើទីបាទៅទៅហើយ ហើយម៉ោង ប្រាំ
ที่พวกเราต้องการ รถเมล์ไฟฟ้าแทนรถสองแถว
វាទៅ អត់ទេ
គុណចែទុនដែរធ្វើទុនទុនដែរធ្វើ
เราได้ทีมบริหารอบจมาเพิ่มอีกหนึ่งท่านครับ
ធ្វើទៅ យ៉ាវ
គុណគេ
យ៉ាវគេធ្វើអីទៅយ៉ាវតន់ ធ្វើ
พ่อแม่พี่น้องครับ
តន់
นโยบายดีๆเหล่านี้ผมยืนยันอีกหนึ่งครั้งว่าเกิดขึ้นได้
ធ្វើអី គេ មានគុក ជួយធ្វើធ្វើវា
เพียงแต่ต้องการความใส่ใจ
នៅផ្ទះ ទៅធ្វើអី ចេញទៅផ្ទះទៅមួយ អាទិត្យ ធ្វើមួយខែ បានមួយអាទិត្យគេ ដេញចេញ
เพียงแต่ต้องการการจัดสรรงบประมาณที่โปร่งใสและ
ណា ធ្វើហ្នឹង
ផ្ទះនោះ គឺថានោះនិយាយដែរពុកនិយាយដែរធ្វើអីវាធ្វើឡើងតែងខ្លួន ធ្វើ ធ្វើការ ណា ប៉ុន្តែ ធ្វើការ
ตรงจุด ผมเชื่อว่าถ้าพี่นิรันดร์มาบริหารอบจครับ
មកស្អាតណាតូនមកមុននឹង សង្ហា ចេញ គុកមក ឆាត់ធ្មូ ស្អាត ណា
เราจะไม่มีโครงการปล่อยทิ้งร้าง แบบพิพิธภัณฑ์หอยสัง
សក់ដុះ រយរយ
ហើយស
ម៉ែ
ហើយ ចេញគុកដល់សហើយ
មក មកប្រហែលជាប្រហែលមួយខែពីរខែធ្វើហ្នឹងអត់អីដែលធ្វើហ្នឹង
หรือตัวอย่างโครงการอื่นๆที่ไม่ดี
ធ្វើហ្នឹង មកប្រហែល មួយវិ ដឹងដល់វិដឹងបាត់វា ជ្រាប
พ่อแม่พี่น้องครับ
ធ្វើឃើញនៅក្រោយ ស្នាម
ผมขอทวนอีกสักหนึ่งครั้งเหลือเวลาอีกไม่นาน
ត្បូង ស្នាម ដូចត្បូង ស្នាម
ตอนที่ผมมาที่อำเภอจะนะครับมีพ่อแม่พี่น้องที่จะนะเดินเข้ามาให้กำลังใจผมบอกกับผมว่าอะไรทุกท่านทราบไหมครับ
វា វានៅនេះ នំយូរដែរ
หัวหน้าเท้ง
នេះ ចាប់វា
ជាប់ គុកណា
เอามันหนักๆหน่อย
មួយរយដងជាប់គុក
อีกชั้นสิบสี่เนี่ยเอามันหนักๆหน่อย
គឺមក មួយថ្ងៃ ខ្ញុំលេច ខ្ញុំជិះទៅឃើញឃើញវានៅរបូតឥឡូវ តែឡើង តាមផងហើយ ម្ដុំនោះ
បាន ឲ្យ វាទៅ នៅនឹង
เพราะเขาบอกว่าหลายๆคนเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งพ่อแม่พี่น้องใน
ទៅខ្សែទៅនោះ នៅ
មេ
จังหวัดภาคใต้เนี่ย
ប្រហែលទៅ
មេគេ
នៅ
ណា
เขายังไม่มั่นใจกลัวว่าเราจะไปเกี้ยเสียกับเขาไม่ยอมอัดเพราะเดี๋ยวครั้งหน้าจะไปจับ
វា មើល
ម្ដុំនេះ
បើ
มือกับเขาหรือเปล่า
ខ្ញុំទៅលេង
សាមហើយវាស្ទើរ
อัดหนักๆหน่อย
ខ្ញុំទៅលេងបយ៉ា
พ่อแม่พี่น้องครับผมบอกอย่างนี้ครับ
ខ្ញុំទៅលេង បយ៉ា ហើយ
พรรคประชาชนเรายืนยันในจุดยืน
គឺថា គេបោះ ឆ្នោត រើសមែនអត់
เราค้านเราค้านด้วยหลักการ
គឺថាអីគេ រើស
เราค้านเราค้านด้วยข้อเสนอเชิงนโยบายที่ดีกว่า
តែ តាគេ ស្រុក ច្បាស់ស្រុក ច្បាស់ខេត្តដូចចេះតាម ភូមិអញ្ចឹងណា
ไม่ต้องมองไปไหนไกลแม่หมอสิริกัญญาตันสกุลค้านดิจิตอลวอลเล็ตพูดกี่ครั้งถูกทุกครั้งใช่ไม่ใช่
ម្ដុំនោះនេះ ទាំងអស់ហ្នឹង តែថា គាត់ថា ថាผู้ใหญ่អីผู้ใหญ่មកនេះហើយខ្លាចទៀតជួយមកនិយាយពី តកែ
แต่กลับกันว่าแม่พี่น้อง
នេះ
ลองดูสิครับ
ខ្ញុំដឹងអីតែគឺគេ និយាយ
มีพรรคการเมืองบาง
ហើយ
អី
พรรค สีคล้ายๆบัตรเลือกตั้งนายก
ផ្លូវគេ
เอากรรมาธิการไปบุกถึงชั้นสิบสี่
ទៅ ហេវបាយ ស៊ីមិនកើត មិនជ្រូស៊ីមិនកើតស្ងោសាច់ ជ្រូក ណា ស៊ីកើត
แต่ลงลิฟต์จากชั้นสิบสี่ไม่ถึงชั้นหนึ่งเลยไปร่วมรัฐบาลกับเขาแล้ว
តែសែម
រកអញកំអស់ដែរ
อย่างนี้เอาไหม
ក្លោអួយ សពេញប៉េះនេះ
เห็นไหมว่าพรรคประชาชน
ខ្ញុំ មកស៊ីពីរម៉ាត់
เรามีจุดยืนมีจุดยืนเหมือนเดิมตลอด
ស្ងោ ជ្រូកណា ស៊ីកើត ទុកតែចោលបាត់មកបតែ ពីរម៉ាត់ ម៉ាត់ស្លា ទុកចោល
ดังนั้นครับพ่อแม่พี่น้อง ช่วยกันส่งเสียงดังๆให้กำลังใจพี่นิรันดร์ให้
ឆា អញ្ចឹងឆា ស្ពៃទៅ នោះ ស្ងោអញ្ចឹង
អានេះបាន
กำลังใจทีมสอบจจากพรรคประชาชนอีกสักครั้ง
គ្រាន់តែ លក់ គ្រាន់ លក់ អា ឆាងជាមួយ ពុក បុក
หนึ่งกุมภาพันธ์นี้กาเบอร์
នេះ
តែបើ ត្រង់ត្រង់ ទុកទុក មកវាស៊ី អស់បើចាំ
หนึ่งกุมภาพันธ์นี้กาเบอร์
លក់ម៉ាត់ ម៉ាត់
บัตรสจกาเบอร์ บัตรสจกาเบอร์ ยกเว้นสถิงพระและนามอมกาเบอร์ ยกเว้นสถิงพระและนามอมกาเบอร์ เปลี่ยนอบจ
ณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิครับหัวหน้าพรรคประชาชน นะครับ
នេះ មកទៅនោះ ចូលទេ មាន អ្នក
เดี๋ยวเคลียร์พื้นที่นิดนึงนะครับ จะถ่ายรูปร่วมกันนะครับ
ទៅ ភាសា ឲ្យ
ขอเชิญ พี่นิรันดร์นะครับ
ភាសា នៅទៅដាក់ក្រោយ
จินดานาคนะครับ นายกอบจนะครับ เชิญพี่ต๋อมชัยธวัฒน์เชิญคุณสิริกัญญาเชิญสสลิซ่า เชิญครูใหญ่อัตพลบัวพัฒน์นะครับ
នេះទៅឲ្យ ខ្ញុំម៉ោងដប់។
เชิญ